โลบอกอะไร
เพิ่งจะซื้อมาสามเดือนเด้
ZX10R นะครับ กุญแจหาย
เย่แล้วเนาะ
สองหนึ่งสอง
ถ้าเราไปทำ จะเสร็จแล้วเลย
สตาร์ทยังไม่ติดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลงโปรแกรม อี โม
ตัวนี้ถอดปลั๊กออกมาก่อนนะครับ
ผ้าผ้า
ถอดปลั๊กออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสไลด์ออกมาข้างหลังนะครับ
ผ้าเช็ดผ้าอะไรเนี่ย
ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ
ผ้าผ้าหุ้มหัวใจคืออะไร
เราก็เอากล่องไปเขียนโปรแกรม อี โม
ผ้าต้องแช่กะละมังเนี่ย
โปรแกรมชิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาชิปใส่ไว้ในดอกกุญแจ เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมเรียบร้อย เสียบดอกเข้าไป บิดออน ไฟกุญแจดับนะครับ ไฟกุญแจไม่ขึ้น ถังน้ำมันไขได้นะครับ